គ្រឿងសក្ការៈបូជា ថ្ងៃនេះមើលចុះកូនតូក៏លហឹបលហៅ បាយស្រីក្បាលជ្រូក ពួងមឿនពួងទា នំនេកចេកសំប្រដាប់ប្រដាតនรับ ទេពទេវតា บรรพบุรุษយើង
ខ្ញុំលើកដៃប្រណម្ដាក់នៅលើកេសា អញ្ជើញគ្រូបាចូលមកជួយកូនផង
อะไรนะยาย
เห็น 06
อ๋อ ใครบอก
นู่นอาจารย์
ปู่คำแสนนะ อ๋อ บอกว่าเห็น 06
ดูเขาได้เลขอะไรกันบ้าง
ไม่รู้เลย
เห็นจดๆ กันอยู่อะ นึกว่าได้เยอะกว่านั้น ไหนดูสิ 104 อันนี้มาจากไหน 806
มาจากไหนก็ได้
อันนี้ 104 806 แล้วก็มีอะไรอีกไหม
แค่นั้นแหละ
อันนี้ด้วยป่ะ
อันนี้หางที่ว่า อ๋อ บวงสรวงนั่นน่ะ
หางเงิน ยอดเงิน ยอดเงิน
ยอดเงิน อันนี้ยอดเงินหมู่บ้าน อันนี้ยอดเงินบวงสรวง
อันนี้ยอดเงินหมู่บ้าน
ใช่ อันนี้เลขลอตเตอรี่ซื้อเอง ไม่ต้องขาย
อันนี้ลอตเตอรี่ซื้อเอง
ใช่
อันนี้เลข
เลขตามหมู่บ้านไง ในหมู่บ้าน
ผ้าป่าหมู่บ้าน
ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้เมื่อกี้เลข
เลขท้าย
เลขท้าย
บวงสรวงน่ะ
บายศรี
จ้า
อันนี้ก็จะเป็นเลข 104 นี่เป็นเลขธูป
ใช่
806 เป็นเลขปู่บอก
นั่น นั่นรู้อีก บ้านเฮย
อะไร
104 104
ฮะ 104
นูมือ มือยัว
นี่ว่าตรงไหนนะ แดงแดง
นี่ แดงแดง
แดงอยู่ตรงนี้
เออ แดงแดง เพราะว่าปี เดี๋ยวให้ลุง
ตัวนี้นะ ไม่รู้เลขอะไร
อะไรนะ
ไม่รู้เลขอะไรนะ ดูอะ
ไม่รู้เลขอะไร
คือเมื่อมาทะเลเอง
ตามองว่า ตาเห็นเลขอะไรอ่ะ
460
ตาบอกว่า 460
อันนี้ก็ 4 ไง
จะนอน จะนอนเรามวยอยู่นะ จะนอนมันยังเมื่อตาม
เนี่ยเป็น 6 ใช่หรอ อันนี้ก็เป็น 0 แล้ว
460 ตาบอกว่า 460 แต่มองว่าเห็น
น่าจะชัดเลยเนาะ แล้ว 4 แล้วนี่ข้างหน้านี่ก็เป็น 4 แล้ว
4 4 2
ปีแรกที่ปู่คำแสนมาบวงสรวงนะคะ ปีแรก
ปีแรก
ก็คือจะได้ทั้งบนล่างเลยเนาะปู่เนาะ คือจะประกาศออกใหม่เลย ได้บนล่างนะคะ งวดนั้น
ประกาศเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า
อะไรนะคะ
ประกาศเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้มาดูต้นนี้ก็คือออกเลขนั้นเลย
อันนี้ของเมื่อปีที่แล้ว
ไม่ใช่ค่ะ ปีผ่านไป
อ๋อ ปีที่ผ่านไป
จ้ะ เพราะว่าปีที่แล้วไม่ให้จัด จ้ะ เพราะว่า
อันนี้ใหม่ อันนี้เห็นเป็นอะไร 4
น่าจะ 4 เนาะ
2 ป่ะ
2 บอก
6 ป่ะ 426 หรือเปล่า หรือ 406
นั่นแหละ แล้วแต่ดูออก
426 หรือ 406
น้องนีมองก็เป็น
426
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ตอนไหนอ่ะ
ตอนนี้ไม่ทราบ น่าจะมี มายังไงบอสปู
มันตรงกัน ตรงกันเนาะ
ที่แน่ๆ ก็คือมองไปแล้ว น่าจะเป็น 426
น่าจะเป็น 426 เนาะ ตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
426 น่าจะมีการนี่อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ จะมาเนี่ย จะมา นี่จะเป็นเลข 4แล้ว
แต่ยัง 7ยังเห็นนะ
ค่ะ
เหมือนพี่คุณเมื่อกี้บอกว่าเห็น7ผมก็เห็น7มาตรงนี้ก็ยังเห็น7
อันนี้จะเป็นเลข2แล้วก็จะเป็นเลข6
เลข6
ค่ะ และจะมองอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น 60หรือ 90ได้ค่ะเพราะตัวนี้
6 60หรือ90
ค่ะ ค่ะ เพราะเลข6กับเลข9ตัวเดียวกัน
อันนี้ต้องมาดูตรงนี้
ใช่ค่ะ
แต่ไม่เกี่ยวกับอันนี้ขีดนะ
ค่ะ
อันนี้ที่ขีดนี่ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วแต่คนที่ชอบนะ แต่ไม่รู้ว่าใครเขียน
เรามาเสียตรงถึง
เด้ง
ตอนឆ្នាំកន្លោះណាណូ
อ่า
FC ถ่ายจอ FC
<laughs> เดี๋ยวจะมาส่งน้ำนะครับ ตรงจุดที่ส่งน้ำก็จะมีต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรเนี่ย
គេហៅដើមតសេកចៅបង
ต้นตะเสกก่อน แล้วก็จะมาถ่ายภาพเก็บไปนะครับ กับตัวเลขนะครับ กับตัวเลขกันนะครับ หลายคนก็มาจ้องดูที่ตัวเลขที่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ อยู่ตรงศาลนะครับ
หนูมองเห็นแล้ว
เห็นอะไร
496
ฮะ
496
หนูเห็น
นี่อันนี้เลข4อันนี้เลข9อันนี้เลข6
หนูเห็นแล้ว496อ้าว
บ้าจ้าบ้าจ้าหน่อยบ้าทำไมบ้าจ้าอะไรบ้าเทศบ้าจ้า
<laughs>
ไม่เนาะ
เดี๋ยวไปถามพี่เขาว่าเขาจะได้เลขอะไรบ้างนะครับ พี่คนนี้ที่มีเซนส์นะครับที่มองเห็นเลข7ตอนแรกกับด้วยกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาดูว่าพี่เขาได้เลขอะไรแล้วนะครับ แล้วซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรนะครับ ถามพี่เขาก่อนนะครับ ว่าแกได้เลขอะไรบ้าง ได้เลขอะไรบ้างแล้ว
เหมือนเดิม
เลขอะไร
ก็จับคู่นั้นแหละ หาว่าจะเอา77ก็ไม่มี
หา77ไม่มี
ไม่มี
แล้วเมื่อกี้จับได้อะไร
ผมจับอะไรนะ
เอาเมื่อกี้จับลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่อ่ะไม่ใช่หรอ
เหมือนเดิม สามใบ 57
57 พี่เขาซื้อ 57
ครับ
เอา 5 มาจากไหนอ่ะ
เอา 5 เห็นเมื่อกี้แหละ เอาตรงถังนั่นแหละ
เอาตรงถัง
ครับ
เอา 57 แต่ว่าเห็นเลข 7 ต่างคนต่างก็เห็นเลข 7 แล้วสองคนนะครับ พี่กับผมก็เห็นทั้งเลข 7 ทั้งสองคนนะ พี่เขาก็เห็นเลข 7 ผมก็เห็นเลข 7
ในลอตเตอรี่
ฮะ
สามใบหมดแล้ว หาหมดแล้ว
หาหมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
ก็เลยเอา 75 เอา 75 เนาะ
โอเค
อ๋อ ครับผม ขอบคุณพี่มากครับ ขอบคุณมากครับ ยายត្រូវ 10 บาท
ตอน 805 เนี่ย
យាយឯនេះគេឃើញ 805 យាយឯនេះឃើញ 830 803
อ๋อ 830 ថ្ងៃនោះនោះ
ថ្ងៃនោះណា
อ๋อ
យាយឯនេះគេឃើញត្រង់
យាយគេឃើញត្រង់เลย
ត្រង់เลย
50
เขาเนี่ย ยายเนี่ยเป็นคนบอกน้องนี น้องนีบอกว่า 803 ยายบอกว่า មែនទេនាង មែនទេ นี่ยายឃើញ 805
อ๋อ ยายนี่เห็น 805
ไม่ใช่ เนี่ย 803 อันนี้
803 อันนู้น 805
ยายก็เห็นตอนเจ้าแม่ตะเคียน
805
นี่เนียง 805
เออ
ถ้าเนียง 805 ទៅ មែនទេអានោះ
មែនទេ នាងថាមែន មែនบ่ยาย เออ មែនហេ ไอ้เนียงคนโตเคยยัง 803 ได้เจ
เออ แล้ววันนี้เห็นยังยาย
ยาย
วันนี้เห็นยัง วันนี้ได้เลขยังวันเนี้ย បានលេខហើយ
ថ្ងៃគេបញ្ចូលថ្ងៃនោះ គេប្រាប់
นี่คือสัจธรรมในโลกมนุษย์ของเรา
486
486
ចា ថ្ងៃគេបញ្ចូលថ្ងៃនោះ
ได้เลข 486 บอกยายนะ
តែសេអុយណា ច្នេះណា
สังสารวัฏทั้งหลาย
ច្នេះក៏អានេះក៏
คำว่าสังสารวัฏคือมันไม่มีวันสิ้นสุด
យ៉ាងណាទៅ យ៉ាងណាទៅទៅវិញ
สังสารวัฏ
អត់ច្នេះ
มีวันที่จะสิ้นสุด
ច្នេះរួចក៏អានេះក៏ទៅចេះ
486
ចា 486 គេសេតួអញ្ចឹងណា
วันเข้าทรงบ่
ฮะ
วันเข้าทรงบ่
ណែ គេអ្នកចូលឡា គេឃើញចេះ អូយ
3,962 บาทนะคะ
ចេះ
สาธุ
สาธุนะคะ
ไม่ได้ยินเลย <laughs> เท่าไหร่นะ 3,962 บาท
3,692 บาทนะคะ
962 บ่ ถามใหม่สิ
ใช่ 62 ข้างหลัง
មាន 962
3,000 เท่าไหร่
ยอดทั้งหมด 3,692 บาท
3,692 บาท 9,692 บาท
เดี๋ยวให้คณะกรรมการ
ยอดนะครับ ยอดการที่จากแรงศรัทธาของชาวบ้านนะครับ ที่นี่นะครับ
ต่อไป
ร่วมกันร่วมบุญกันนะครับ ก็คนละ 10 บาท คนละ 20 บาท คนละ 100 บาทนะครับ คนละบาท 2 บาทนะครับ รวมกันได้ที่
แล้วก็บรรพบุรุษทั้งเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ
1,692 บาทนะครับ ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมได้เดินทางมานะครับ ที่บ้านระนุนะครับ ตำบลสังขะนะครับ อำเภอสังขะเนาะนะครับ วันนี้นะครับก็เดินทางมานะครับที่นี่นะครับ ก็ได้ตัวเลขหลายๆ คนก็อาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะครับ ที่ปู่คำแสนได้ประกาศออกใหม่นะครับ ก็จะเป็น 60 นะครับ แล้วก็จะมีธูปเสี่ยงนะครับ ธูปเสี่ยงนะ ธูปเสี่ยงก็จะมี 104 นะครับ แล้วก็จะมีพี่ที่มีเซนส์อยู่คนหนึ่งนะครับ แกก็บอกว่าแกเห็นเลข 7 แล้วแกก็ไปหาซื้อ 77 ไม่ได้ แต่ว่าแกซื้อได้ที่ 75 นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่หนึ่งสถานที่ที่ผมมานะครับ วันนี้ผมประวัติ บุญวินจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ไหนต่อนะครับ ฝากกดติดตามชมด้วยครับ สวัสดีครับ